สวัสดีค่ะใส่คนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนี่อีกแล้วจ้า คลิปนี้คือโดนขอมาเยอะมาก พี่แนนถ่ายรูปด้วยอะไรคะพี่แนนใช้กล้องอะไรคะพี่แนนแต่งรูปยังไงคะพี่แนนเราจะไปพูดถึงเรื่องของกล้อง เพราะว่าฉันก็เป็นแบบคนตามเทรนด์นิดนึง เพราะว่าตอนนี้นะคะคือแบบกระแส วาย ทู เค มาแรงมากตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะจนถึงตอนนี้เนาะก็คือว่าหลายๆคนนะก็จะแบบเหมือนมีกล้องดิจิตอลเออกล้องดิจิตอลเก่าอะไรอย่างงี้ ก็คือเป็นกล้องแต่ปี สองพัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะไล่ขึ้นมาเนาะจนถึง สองพันสิบ อะไรประมาณเนี้ย ทุกคนก็จะแบบว่าไปตามหากัน คือจากราคากล้องอะที่แบบไม่มีใครสนใจอะไม่มีใครแยแสน้องอะแบบห้าร้อยพันหนึ่งอะไรเงี้ยพอแนนเอากล้องไปซ่อมล่าสุดเมื่อสองวันที่แล้วอะที่เมกาพลาซ่าแนนไปซื้อตั้งแต่ราคากล้อง สองพัน ปัจจุบันเนี้ยราคากล้อง สี่พันห้าร้อย ขั้นต่ำงงยัง คือแบบกลายเป็น rare item ไปเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าเหล่าดาราเซเลบริตี้นะคะ หรือว่าจะเป็นคนดังต่างๆ นานาอะไรเงี้ย คือแบบเขาใช้กันทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ย หลายคนก็จะถามว่าแบบเออแล้วเอารูปมาได้ยังไงในเมื่อแบบแบบกล้องเก่าอะไรอย่างเงี้ย คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ คือก็ไม่ใหม่หรอก ก็มีมาเนิ่นนานแล้ว คือเป็นตัวจุ๊บนั่นเองนะ ก็คือว่าเอา mem memory นะคะ จากตัวกล้องออกมาแบบนี้นะคะก็จะได้เป็นเมมแบบนี้เนาะทุกคน แล้วก็เสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็มาเสียบกับโทรศัพท์เราตึ๊บ แล้วก็เข้าไปในคลังภาพนะคะ หรือแกลเลอรี่เนาะ ก็เข้าไปปุ๊บ แล้วก็กด select ได้เลย พอเลือกเสร็จแล้วก็กด keep เท่านี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะอ่ะ ถ้างั้นก็จะได้รูปออกมาเลย ถามว่าไฟล์ที่ได้ออกมาเนี่ย ก็จะเป็นไฟล์ตามพิกเซลของตัวกล้องแต่ละนั้นๆ ยิ่งเก่าพิกเซลมันก็จะยิ่งแตก ฉะนั้นแล้วอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนกิมมิคความแบบมีเสน่ห์ของตัวกล้องแต่ละอันอันนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนั้นจะไล่ไปจากตัวกล้องที่เพิ่งได้มาใหม่ล่าสุดก่อนละกัน ทุกตัวเนี่ยแนนมีการถ่ายรูปไปหมดแล้ว เดี๋ยวตัวไหนที่แนนพูดถึงเนี่ยแนนก็จะแบบแปะรูปให้ละกันว่าเออถ่ายออกมาแล้วมันได้ประมาณไหนยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าเอาจริงๆนะคือทางนี้ทางนั้นนะมันอยู่แต่ละ feeling ของแสงนั้นๆด้วยอะแล้วแต่สีผิวคนด้วยแล้วก็แล้วแต่แฟลชที่สาดออกมาด้วย ด้วยความที่น้องอะมันเป็นแบบตั้งแต่ปี สองพันอะแกนี่ สองพันยี่สิบสาม แล้วอะอยู่ในสภาพนี้คงสภาพนี้ได้ก็คือถือว่าดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยอะแฟลชมันก็จะมีแบบกระจายเต็มที่บ้างไม่เต็มที่บ้างแล้วแต่อารมณ์ของชีอะไรอย่างงี้นะคือแนนซื้อมาตัวนี้ใหม่ล่าสุดนะคะ ชื่อว่า Canon เอ สองสี่ศูนย์ศูนย์ ไอ เอส นะคะ เอช ดี เออ อันนี้คือค่อนข้างใหม่นิดนึง แบบปี สองพันสิบ ขึ้นละ ก็คือแบบว่ามี เอช ดี ละ เออ เอส ดี card ตรงเนี้ยตัวการ์ดของเขาอะก็จะเป็นแบบ ใช้ตัวการ์ดใหญ่ได้แล้วนี่เดี๋ยวแนนให้ดูใช้ตัวการ์ดนี้คือการ์ดเหมือนปัจจุบันเราแล้วแต่ว่าตัว Memory Card อะยังได้แบบจิกน้อยอะสองกิกสี่กิกก็คือถือว่าเยอะมากอะแกเข้าใจปะแล้วก็รูปลักษณะคือพกพากระทัดรัดง่ายอะไรเงี้ยสีหน้าจอก็ค่อนข้างชัดตรงกับสีที่ถ่ายออกมาแล้วดึงออกมาสีค่อนข้างตรงกันคือบางรุ่นอะมันเก่ามากจนแบบ <laughs> ในหน้าจอดูแบบนวลมากไม่รู้ว่าหน้าจอมันพังหรืออะไรพอดึงออกมาในโทรศัพท์มันเป็นอีกสีนึงอะไรเงี้ยมันมันจะแบบเพี้ยนๆไปบ้างแต่ตัวเนี้ยค่อนข้างใหม่ตัว body คือใหม่มากๆเลยนะสิบหกเมกะพิกเซลแล้วก็คือซูมได้ห้าเท่าคือถือว่าแบบ Amazing นะแกเพราะว่ารุ่นอื่นๆรุ่นเก่าๆบางทีมันซูมได้แค่สองครั้งอะไรเงี้ยแบบปุ๊บปุ๊บแต่อันเนี้ยคือเรียนรู้ง่ายระบบ auto มีนู่นนี่นั่นนอนถ่ายคลิปวิดีโอชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยค่อนข้างที่จะใหม่มากๆส่วนร้านที่แนนซื้ออ่ะซื้อกับร้านนี้คือแนะนำดีมากๆพี่คนขายเขาก็บอกว่าเออแบบแต่รุ่นเนี้ยยังไม่เคยมีใครใช้นะแล้วก็ยังไม่เห็นคนรีวิวเท่าไหร่อันเนี้ยเนี่ยมาในราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเขาก็รวมส่งให้เลยแล้วก็ประกันปกติเวลาซื้อร้านมือสองแบบกล้องดิจิทัลมือสองตาม Instagram หรือตามเพจหรือเอ่อตามร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีประกันแบบสูงสุดสิบห้าวันอะแกไม่ไม่ไม่ประกันเยอะไปกว่านี้แล้วอะแต่ถ้าเกิดเสียหรือพังหรืออะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเออเขาก็รับซ่อมหรือแนะนำร้านให้ไปซ่อมได้อะไรเงี้ยส่วนตัวนี้ก็คือถ่ายออกมาก็จะได้เป็น feel นี้ที่แนนไปถ่ายกับอาม่ามานะคะก็จะเป็น mood แบบ ติดฟ้าหน่อยๆเออสีมันจะติดฟ้าคือแนนเลื่อนเป็นโหมด auto ทั้งหมดนะคะแบบไม่ได้แต่งเองไม่ได้เซตขึ้นมาใหม่นะเป็น auto ทั้งหมดเลยก็จะได้เป็นแบบนี้ถ่ายแบบมีแฟลชและไม่มีแฟลชก็ได้ประมาณนี้ค่ะ และมาตัวที่สองคือตัวเนี้ยเพิ่งได้มาไม่นานคือต้องเล่าอย่างนี้ว่าตัวเนี้ยได้มาเพราะว่าพี่หมวยแนะนำมันเริ่มมาจากว่าแนนอะอยากได้กล้องเพิ่มเพราะรู้สึกว่าแบบเบื่อสีกล้องเดิมๆของเราแล้วเพราะปกติเวลาเราถ่ายมาเราก็ไม่ได้มาแต่งสีอะไรเพิ่มเติมเราแค่เพิ่มความคมชัดเพราะว่าบางทีรูปที่ได้มาจากกล้องมือสองอะมันจะเป็น moment แบบภาพแตกหน่อยอะไรหน่อยเราต้องเข้า Remini หน่อยอะอะแนะนำแอปพลิเคชันนะคะ Remini ก็คือว่าเป็นแอปพลิเคชันไม่เสียตังค์แต่ถ้าเสียตังค์ก็จะได้ไวขึ้นก็จะทำให้ภาพจากแตกๆเบลอๆเนี่ยก็กลายเป็นว่าชัดขึ้นนั่นเองนะก็ต้องเข้า Remini หน่อยอะไรหน่อยให้ภาพมันชัดหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ว่าพี่หมวยบอกว่าเฮ้ยรุ่นเนี้ย Konica Minolta นะคะ Dimage เอ็กซ์ จี นั่นเองคือถ้าอ่านชื่อแบรนด์ผิดขอประทานอภัยไว้ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นไว้ให้พี่หมวยบอกว่ายี่ห้อเนี้ยเล่นง่ายง่ายจริงค่ะทุกคนเพราะว่าอยากดูรูปก็หมุนอยากถ่ายรูปก็หมุนอยากถ่ายคลิปก็หมุนหมุนหมุนเอาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยค่อนข้างเก่ามากๆคือสภาพที่นั้นได้มาก็คือเก่าแต่ว่าก็ยังถ่ายรูปออกมาแบบสวยสับอยู่คือรูปที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะที่แนนไปเที่ยวทริปที่พัทยามาก็คือได้ตัวนี้มาลองถ่ายแล้วก็เอ้ยสวยดีคือสีมันจะแบบเหมือนโดนลด contrast ลงไปอ่ะเหมือนจืดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออสีดำจะไม่ดำอะไรอย่างเงี้ยเออค่อนข้างที่จะแบบดูนวลๆสี ตัวเนี้ยซื้อมาแพงนิดนึงนะ คือ สี่พันสองร้อย เลยอะเออ เดี๋ยวแนนแปะร้านไว้ให้ที่แนนซื้อ แต่จริงๆแล้วแบบตามร้านค้านี่ก็ยังไม่รู้นะเนี่ยว่าแนนเอามารีวิวให้ แต่เอาเป็นว่าก็เขาก็ดูแล take care ดีอยู่นะคะทุกคนค่ะ แนนว่ารุ่นเนี้ยถ่ายในที่สว่างก็สวย ถ่ายในที่มืดก็สวย แล้วคือตัวเนี้ยคือวินเทจมาก อันนี้คือสามเมกะพิกเซล อันเมื่อกี้คือสิบหกเมกะพิกเซล คือต่างกันแบบคนละโยชน์อะแกนึกออกปะคืออันเนี้ยอย่างที่แนนบอกว่าเวลาแบบถ่ายมาแล้วก็คือต้องเข้า Remini เลย เพราะว่าภาพแตกละเอียดแต่สวยมากๆ ถ่ายคลิปก็สวย ถ่ายรูปก็สวยนะคะ แล้วก็ทรงน่ารักกระทัดรัดเวลาแอปถืออย่างเงี้ยก็คือแบลๆน่ารัก นี้ได้เลย มีแอปส่องตาอย่างงี้ได้ด้วย เออ แล้วก็มาถึง คือต้องบอกก่อนว่าเป็นแบรนด์ลูกรักนิดนึงนะ แนนค่อนข้างชอบโอลิมปัสมากๆ เพราะว่าสีค่อนข้างที่จะชัด แล้วสีแบบสวย คือสองตัวเนี้ยซื้อมายังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ค่อยถูกจิต ตัวนี้ก็คือ Olympus วี จี หนึ่งสี่ศูนย์ กับ Olympus วี จี หนึ่งสี่ห้า ความต่างก็คือว่าแบบสีตัวสีแดงใหม่กว่า สีชมพู แต่ว่าภาพ mood ทุกอย่างคือเหมือนกัน ซูมได้แบบเยอะมากๆนะคะ ค่อนข้างใหม่ สิบสี่ เมกะพิกเซลแล้วภาพค่อนข้างคม ค่อนข้างชัดมากๆแล้วนะ ลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ย เออ ปรับได้เยอะขึ้น ปรับเป็นสีแบบขาวดำได้ ปรับเป็นสีอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบเลือกโหมดต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็เขามีโหมด beauty ด้วยอะไรเงี้ย ก็ถือว่าแบบโอเคมากๆในระดับหนึ่ง สองเครื่องนี้แนนซื้อมาในราคาแบบ สองพันห้าร้อย ต่อเครื่องนะคะ สองพันห้าร้อย บาทต่อเครื่อง ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเออ เพราะว่าแบบเหมือนยังไม่ค่อยถูกจิตเท่าไหร่แกนึกออกปะ ยังไม่ค่อยถูกจิตถูกใจ ส่วนมาตัวนี้ก็คือเป็น Olympus เหมือนกันนะคะ ก็คือ Olympus Touch นั่นเองเนาะ ซื้อมาแต่แรกๆที่แนนแบบว่าเริ่มเริ่มซื้อกล้องอะคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าแนนซื้อกล้องตัวแรกของกล้องดิจิตอลอะคือกล้องรุ่นนี้ Olympus ยู เจ็ดศูนย์สองศูนย์ สิบสอง เมกะพิกเซล คือตัวเนี้ยคือลูกรักน้องแนนเลย แล้วแนนอะไปทำหายที่ญี่ปุ่นเว้ย กลับมาก็เลยมาซื้อรุ่นนี้เลยมาซื้อสีส้มเลย พอมาซื้อสีส้มเสร็จปุ๊บ ยังไม่ทันได้ใช้สีส้มเลย เพราะว่าแบบถ่ายไปแล้วแบบ โอ๊ยยังไม่ค่อยชอบอ่ะ คิดถึงตัวตัว เจ็ดศูนย์สองศูนย์ จังเลย แบบคิดถึงมากอะไรเงี้ย แล้วบังเอิญบังเอิญเจอ เอฟ ซี คนนึงเขาทักมาบอกน้องแนนว่าแบบร้านเนี้ยมีของอ่ะพี่แนนรีบไปซื้อเร็วอะไรเงี้ย แนนก็ต้องขอบคุณน้องคนนั้นมากเลยนะ แนนก็รีบทักไปซื้อแล้วก็ได้ตัวนี้มา ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังใช้ตัวนี้อยู่ แล้วก็แบบมันมีวันเหตุการณ์วันหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะหลังจากกลับจากเวียดนามอะอยู่ดีๆกล้องก็ใช้ไม่ได้ไอตัว เจ็ดศูนย์สองศูนย์ เนี้ยพัง พอพังปุ๊บฉันก็เลยต้องไปงัดตัวอีสีส้มออกมาใช้เพราะฉันรู้ว่าเอ้ยเออสีส้มอ่ะแบบยังไม่ค่อยได้ใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออเปิดใจละกันเปิดโอกาสให้น้องอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยพอใช้แล้วก็อ่ะก็สวยนี่หว่าคือตัวสีส้มเนี้ยคือ Olympus ที จี ส สามสองศูนย์ นะคะ หรือว่า Olympus Touch นั่นเองเนาะ คือว่าแบบดูเครื่องมันดูทันสมัยมันดูล้ำๆอะแล้วพอถ่ายออกมาก็แบบค่อนข้างสวย ค่อนข้างดี แบบเอออะฉันฉันแบบว่าปิดปิดโอกาสนางมาตั้งนาน แต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างสว่างแบบจ้าๆหน่อยอะส่วนตัวนี้ต้องมาพูดเลยว่าแบบพอเป็นกล้องลูกรักถ่ายทุกรูปมาจากรูปนี้เลยนะ แบบตั้งแต่ญี่ปุ่นปีที่แล้วนะ ก็คือสวยมากๆ ถึงมากที่สุด คือแนนอะค่อนข้างชอบภาพสี mood ทุกอย่างที่เป็นอันเนี้ยเลย แล้วด้วยตัวฟังก์ชันคือเล่นง่าย พกพากระทัดรัด แล้วตัวเครื่องเบา เออ แล้วแบบเหมือนสีไม่กระไม่ตะโกนเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย คือทุกอย่างมันเล่นง่ายไปหมดเลยอะเออ แล้วก็เออด้วยตัวภาพพิกเซลที่ได้ออกมา สิบสอง เมกะพิกเซลใช่ปะคือมันแบบไม่คมมาก แต่ว่าก็ไม่แตกเวอร์ ที่หลายๆคนถามว่าพี่แนนใช้กล้องอะไรอะคือบอกเลยว่าแบบใช้แต่กล้องตัวเนี้ยมาโดยตลอด แล้วแบบเพิ่งหลังๆเพิ่งจะแบบว่าเปิดใจแล้วก็ซื้อรุ่นอื่นๆมาลองเพิ่มบ้าง เพราะว่าเราก็เบื่อสีเดิมอะไรประมาณเนี้ย เออ แต่อันเนี้ยแบบถ้ามีโอกาสทุกคนและและชอบสีประมาณนี้นะ ถ้าเจอให้ซื้อเลย เพราะว่าตอนเนี้ยแนนอะซื้อมาอีกหนึ่งเครื่องแล้วหายไปแล้วไม่รู้อยู่ไหน แต่เอาเป็นว่าแต่ละกล้องอะที่เป็นยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันอะด้วยความเป็นมือสองอะสีก็ไม่เหมือนกันเว้ย เพราะว่าอันแรกเลยอะที่ทำหายไปอะจะเป็นสีแบบติดฟ้านิดนึง แต่รอบนี้ที่แนนได้มาจะติดเขียว แล้วไอ้อันที่แนนทำหาไม่เจออยู่ปัจจุบันเนี่ยที่ซื้อมาใหม่อะคือติดเหลืองเว้ย อาจจะเป็นเพราะตอนที่เขาซ่อมหรือเปล่า ซ่อมเพื่อแบบว่าเหมือนมันพังไปแล้ว แล้วก็ซ่อมจูนขึ้นมาเพื่อให้แบบเอามาขายได้ใช้งานได้อะอาจจะไปเพี้ยนกันตอนนั้นหรือเปล่า ตัวเนี้ยหน้าจอก็คือแบบขึ้นเส้นแตกนะ แต่ว่าก็ยังใช้งานได้ยังถ่ายรูปได้ปกตินะคะ ก็คือถือว่าดีมาก อันเนี้ยน่าซื้อมาอยู่น่าจะอยู่ที่ราคาแบบ สามพันแปดร้อย นะคะ เครื่องเนี้ย และมาถึง up level ของกล้องดิจิตอลทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คือกล้อง compact แบบนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ Ricoh นะ ชื่อรุ่นว่า จี เอ็กซ์ อาร์ นะคะ Ricoh จี เอ็กซ์ อาร์ อันเนี้ยจ่ายโหดมาก พอซื้อมาในราคา แปดพัน แต่ว่าก็ต้องให้ในระดับความโหด เพราะว่าความเป็น Ricoh นั่นเองเนาะ คืออันเนี้ยเป็นแบบต่อแฟลชเพิ่มได้ อ่า เป็นแฟลชใหญ่ได้อะไรเงี้ย แล้วภาพทุกอย่างออกมาก็ค่อนข้างคมชัดสุดๆอะไรเงี้ย แต่ด้วยความเป็น Ricoh คือเขาเด่นดังในเรื่องของแบบ คือเขาผลิตกล้อง compact ตั้งแต่ยุคฟิล์ม ยุคฟิล์มอะกล้องฟิล์มเขาถ่ายกันยุคฟิล์มอยู่อะเย Ricoh ก็คือมีกล้อง compact ขึ้นมาแล้วจ้ะ อันเนี้ยก็คือผลิตปี สองพันเก้า นะคะ แต่จริงๆตัวรุ่นเนี้ยกระแสรุ่นเนี้ยแบบตอนที่ผลิตออกมาไม่ได้เลิศนะ แต่ตอนนี้ค่ะ เลิศสุดๆ เพราะว่าราคาขึ้นเร็วขึ้นอีกขึ้นขึ้นเรื่อยๆ คือจริงๆ ถ้าเกิดแนนเอาไปขายตอนนี้ก็ได้เป็นหมื่นเว้ย คือแนนก็เลยว่าเฮ้ยมีแต่คนอยากได้หรอ งั้นเก็บไว้ก่อนก็ได้ แนนอะยังไม่ค่อยชอบน้องเท่าไหร่ เพราะแนนรู้สึกว่าแนนยังเล่นกับเขาไม่เข้ามืออะเออยังไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าด้วยตัวที่เขาเป็นกล้อง compact อะเขาแบบปรับได้เยอะมากๆ แบบเยอะกว่าตรงเนี้ยที่อยู่ตรงเนี้ยนึกออกปะมันเป็นอีกเลเวลหนึ่งอะแล้วแบบเขาปรับ manual ได้ปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นแล้วแบบปรับจากข้างบนเนี้ยเหมือนกล้องปัจจุบันเราแล้วอะแบบเลือกค่า F นู้นนี้นั้นอะไรเงี้ย ไอ เอส โอ คือเลือกได้หมดเลยอะไม่เข้ามืออะมัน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 ลูกเล่นมันเยอะอะเออมันแบบว่ายังแบบว่าแต่งไม่ค่อยเป็นยังทำไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยภาพที่ได้ออกมาก็จะได้ประมาณนี้เพราะว่าตอนนั้นไปอเมริกาเนี่ยใช้กล้องเนี่ยถ่ายนะคะก็สวยเพราะว่าเหมือนแฟลชเขาค่อนข้างแรงแล้วแนนแบบไปซื้อแฟลชเติมมาอีกใช่ปะก็เลยทำให้แบบเหมือนภาพสีทุกอย่างอะแบบสวยอะมันดูเป็นเหมือนแบบกล้องสาดแฟลชเหมือนปัจจุบันอะเออแต่ว่าก็มีติดกลิ่นอายเก่าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเนี้ยแบบค่อนข้างขาวแบบมันสีมันค่อนข้างจืดแต่ว่ามันง่ายต่อการอะไรรู้ปะตอนเอามาแต่งสีในแอปอีกทีนึงเว้ยก็เลยแบบเหมือนจะดึงสีง่ายนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยเออแต่ว่าทางนี้ทางนั้นอะยังไม่เข้ามือน้องแนนละกันขอใช้คำนี้ยังไม่เข้ามือส่วนทุกคนก็จะถามว่าที่ชาร์จแบตเนี่ยจะเป็นแบบไหนยังไงตัวนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตหนีบนะคะก็แบบว่าหนีบเอาแล้วก็เสียบโป๊ะลงไปอย่างนี้นะคะกับปลั๊กไฟบ้านเราก็คือได้เลยเวลาซื้อกล้องมือสองอะเมมชาร์จแล้วก็ตัวกล้องอะไรเงี้ยเขาจะให้มากับตัวเวลาเราซื้อของอยู่แล้วนะคะของพวกเนี้ยมันแบบมันมีแบบ feel ของมือสองอะเธอมาแค่หนึ่งชิ้นหรือบางครั้งก็อาจจะมีแค่แบบสองชิ้นอะไรเงี้ยหรือนานๆจะมีมาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าเกิดชอบแล้วอะก็คือซื้อเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วแบบของแบบเนี้ยมันก็หายากอะพูดตรงๆตอนนี้ก็คือมีล้นละล้นหลามละล้นเหลือละฟูจินิคอนแล้วก็ตัวโซนี่สามยี่ห้อเนี้ยยังไม่มีเดี๋ยวไปลองหาซื้ออันที่ถูกจิตถูกใจแล้วอาจจะมี อี พี สองอะไรก็ว่าไปละกันเนาะตอนนี้คือที่มีอยู่อ่ะก็จะเป็นเจ็ดกล้องใช่ไหมเจ็ดเครื่องเดี๋ยวขอเรียงลำดับเลยนะว่าแบบชอบตัวไหนยังไงที่สุดนะนี่คือ ชอบที่สุดตอนนี้นะคะก็จะเป็น Olympus นะคะ ยู เจ็ดศูนย์สองศูนย์ ลำดับสองนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย Konica นะคะแล้วก็ลำดับท้ายก็จะเป็น Olympus นะคะตัว ที จี สามสองศูนย์ นั่นเองค่ะก็คือจะเป็นอย่างนี้เรียงเลยหนึ่ง สอง สามให้รางวัลเลยให้มงเลยแบบนี้แล้วก็ใครชอบรูปประมาณไหนสีไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาว่าชอบเครื่องประมาณไหนเฮ้ยหรือว่าใครอ่ะแบบเล่นกล้องเหมือนกันดิจิตอลอ่ะเราก็ลองบอกกันเข้ามาว่าตัวเองใช้รุ่นไหนอยู่อะไรเงี้ยแบบสีสวยไหมประมาณไหนยังไงอะไรเงี้ยคอมเมนต์บอกเข้ามาเลยเพื่อแนนจะไปซื้อตามแล้วก็ไปเล่นตามนะคะแต่ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แนนด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแหละบ๊ายบาย